อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม ขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชัญญา พันจ่าโททองแดงปิณเกในอำเภอแกดำ พร้อมด้วยพัฒนาการอำเภอแกดำภาคีเครือข่ายในพื้นที่คณะกรรมการประเมิน ร่วมดำเนินกิจกรรมในพื้นที่โดยทำการประเมินคัดสรรโครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารระดับอำเภอ และส่งเสริมกิจกรรมพลังบวรจำนวนสองตำบลประกอบด้วย ตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำ ตรวจประเมินหมู่บ้านต้นแบบบ้านยางหมู่ที่หกตำบลมิตรภาพ วัดต้นแบบวัดบ้านยาง วัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งโยม ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวในพื้นที่บริเวณวัดเพื่อแบ่งปันชาวบ้านและญาติโยม เยี่ยมครัวเรือนต้นแบบนางสาวปิยนุชมาตรา ครัวเรือนต้นแบบบ้านยางตำบลมิตรภาพ สร้างรายได้สร้างอาชีพด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนต้นแบบสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ปลูกผักสวนครัวบริเวณโรงเรียนบ้านเสือกินวัว ส่งเสริมให้เด็กๆนักเรียนปลูกผักกินเองสร้างอาหารที่ปลอดภัย
จากการร่วมแรงร่วมใจกันของคณะครูชุมชนนะครับ ก็ทำให้ส่งผลให้โรงเรียนของเรานะครับ ผ่านการประเมินของสถานศึกษาพอเพียง ซึ่งเป็นผลงานระดับชาติที่ทางโรงเรียนมีความภาคภูมิใจ
ตำบลวังแสงอำเภอแกดำ ตรวจประเมินหมู่บ้านต้นแบบบ้านวังแสงหมู่หนึ่งบ้านแสงเจริญหมู่สิบสี่และบ้านวังทองพัฒนาหมู่ยี่สิบ การสร้างความมั่นคงด้านอาหารถนนกินได้บริเวณรอบหมู่บ้าน ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน วัดต้นแบบวัดสิริบุรีวังแสง วัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งโยมในพื้นที่บริเวณวัด พร้อมทั้งเยี่ยมครัวเรือนต้นแบบนางทองใบชุมนวล ครัวเรือนต้นแบบบ้านวังแสง สร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับความสุขในพื้นที่โคกหนองนาโมเดล อำเภอแกดำ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สู่วิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน